สวัสดีค่ะ ครัวลูกแม่ฉวน วันนี้จะมาทำน้ำพริกกะปิใส่ระกำค่ะ มีส่วนผสมของเราก็มีกะปิ มีน้ำมะปี๊ด มีพริกขี้หนูกระเทียม ระกำปอกแล้ว หั่น น้ำตาลปี๊บ ถ้าหากว่าไม่เค็มก็เติมน้ำปลาไปเองได้ เดี๋ยวเราไปตำก่อนเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนะคะ ตำกุ้งแห้งป่น เสร็จแล้วเราใส่กะปิ กับกระเทียมลงไปตำเลยจ้ะ ทีนี้กุ้งแห้งกะปิกระเทียมก็ได้ เข้ากันดีแล้วเราใส่น้ำตาลปี๊บเลย เพื่อให้ตำง่ายขึ้น ไม่มันเหนียว ใส่แค่นี้ก่อน ใส่พริกเลยจ้ะ
เสร็จแล้วใส่พริกเลย
หมดเลย
เพิ่มเลยแม่
เสร็จแล้วก็ใส่ระกำ
ใส่เนื้อระกำ
จ้ะ ทำให้เข้ากันดี เดี๋ยวถ้าเราชิม ถ้าขาดอะไรเดี๋ยวเราเติมใหม่อีก เราก็ชิมดูก่อน ขาดอะไรเดี๋ยวเราเติม ขาดหวาน ขาดเปรี้ยว แค่นี้พอ ประมาณช้อนโต๊ะ
แล้วก็เติม
ตามตาลปี๊บ เอ้ย มะปี๊ด ส้มมะปี๊ด เพิ่มรสให้จัดจ้าน พอละ
เสร็จแล้วเหรอ
จ้ะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกระกำ น้ำพริกกะปิใส่ระกำเสร็จแล้วมีปลาทูมีไข่ต้ม ทำกินกันได้นะคะ ถ้าคลิปนี้ชอบกดติดตามครัวลูกแม่ฉวนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ